สวัสดีครับผมกบนาครับ หลายงวดครับที่ผ่านมาไม่ได้คุยกับพี่เเดง หลายงวดแห้ง ถามว่าเลขเข้าบ่ คือเราบอกว่าเลขมันบ่ค่อยเข้าก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่าให้ฟังว่าจัน หลังจากที่ผ่านมาหลายงวดครับเลขมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ซื้อเลขหลายครับเราก็เจ็บหลายจุกหลาย แต่ล่าสุดครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราตามเลขเราครับ เราตามเลขความฝันเราตั้งแต่ที่ว่าขับรถตกน้ำครับ เลขทะเบียนรถ มันคือหนึ่งแปดสองเจ็ดแปดสองครับสามตัวตรงๆเลยครับเป๊ะเลย เสียเสียเสียไอ คุ้มไหม ต้องตอบแค่นี้ครับว่าคุ้มมาก เราตามเราตามเลขตัวนี้คือมาหลายงวดสักพักหนึ่งครับเราตามมาประมาณสองงวดถึงสามงวดนี่แหละมาถูกตรงๆเลยครับเจ็ดแปดสอง อันนี้คือผมขอบอกก่อนครับว่าผมจะพูดเสมอครับตั้งแต่หลายงวดตั้งแต่ปีที่แล้วผมจะพูดเสมอเลยว่า ความฝันของใครถ้าเลขมันไม่เข้าจังๆ ถ้าเลขมันไม่เข้าตรงงวด คนคนนั้นครับเขาก็จะตามเลขตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าของเขาอยู่ ซึ่งบังเอิญว่าพี่เเดง เรากลับไปถือเลขเจ็ดแปดสองครับที่ว่าเคยฝันว่าขับรถรถมันไหลลงน้ำ หลายๆคนอาจจะยังยังจำได้เนาะที่ว่าผมบอกความฝันอยู่หน้าศาลแม่นี่ของของพี่เเดง และก็สิ่งสำคัญครับงวดนี้มันแปลกมากเรากับฝันเห็นเลขตัวเก่าอีกต่างหาก ดีใจกับเราครับ ที่ว่าเราถูกเลขเจ็ดแปดสองตรงๆเลยถามว่าได้เยอะไหม ผมกะ บะเมนมาจังสิดับคือผมถามเนาะคือผมอยากอยากหูกันว่าเราถือหลายบันไดแต่ที่สำคัญครับพี่เเดงก็ตามมาหลายงวดแล้วก็ซื้อเยอะหมดเหมือนกันครับแต่ว่าบังเอิญว่ามันมาตรงเจ็ดแปดสองตรงๆเลยแบบไม่ต้องกลับ เราได้ประมาณครึ่งล้านครับ ครึ่งล้าน ครึ่งล้านนะครับ บ่แม่นหาหมื่นเลย ครึ่งล้าน แล้วก็บอกว่าแต่ละงวดแล้วก็ซื้อไว้ทิมพันคูณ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 ใช่ไหมคือปกติตั้งแต่ฝันตั้งแต่แรกตั้งแต่รอบแรกครับเราซื้อหลายได้เราซื้อตัวละ สามพัน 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 สามพันนะแต่ว่างวดเมื่อกี้พี่เเดงซื้อแค่พันเดียว ซึ่งไม่อั้นครับซึ่งจ่ายเต็มๆด้วยเจ็ดแปดสอง ครึ่งล้านครับ เวลาตื่นเต้นเวลาคนคิดรถผมคิดว่ามันสิคันๆหน่อยหนึ่ง ผมดีใจกับเราครับก็ถือว่าเป็นดวงของเรานะครับเนาะ บางคนอาจจะไม่ถูกก็เหมือนกันครับผมก็ไม่ถูกเหมือนกันนะผมถูกแค่แปดสองแต่ว่าเจ็ดแปดสองนี่คือผมไม่ถูกแต่ก็ดีใจกับพี่เเดงครับและก็วันนี้พี่เเดงฝันต่องวดเลยครับ เกี่ยวกับรถเหมือนกันครับ ผมเกริ่นเมื่อกี้ว่าเราฝันเห็นเลขเลขเนี่ย เหมือนกับตัวเดิมเป๊ะเลย หลังจากที่ว่าถูกเลขแล้วพี่เเดงมาฝันครับ ฝันว่าตัวเองนะครับ ไปส่งคน ไปปกตินี่คือเพิ่นจะขับรถไปส่งของเนาะ ไปส่งของครับกรุงเทพอุบลกรุงเทพอุบลจนาแล้วก็แวะศาลแม่ฮันนี่ แต่งวดนี้คือมันบอกว่าเพิ่นไปส่งของเพิ่นไปส่งของอยู่ใน หมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนเนาะเพราะว่ามันเป็นความฝันใช่ไหม เราบอกว่า เอาของเนี่ยคือไปส่งให้เขาอยู่หมู่บ้านหลังหนึ่ง หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าของในรถครับมันจะเป็นพวกอุปกรณ์แบบ อุปกรณ์พวกอ่าตกปลานะเป็นพวกอุปกรณ์ตกปลาพวกคันเบ็ดพวกไอซีดเบ็ดนะครับไปส่งเขา แล้วก็เอาไปส่งเสร็จปุ๊บก็ ขนลงหมดครับขนลงแล้วก็จ่ายเงินจ่ายตังค์ทุกอย่างจ่ายเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันจะมี วัยรุ่นคนหนึ่งครับผู้ชาย ย่างมาหา พี่แดงครับ แล้วก็ มาขอมาขอไอ้เบ็ดนะ มาขอเบ็ดอันหนึ่งครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีเงินซื้อ แล้วก็มาขอคันเบ็ดอันนึงพี่แดงแล้วก็ ในเมื่อเนาะเขาเหมาหมดไปไปส่งหมดเลยมันก็เหลืออยู่แค่อันเดียวพอดีครับ มันค่อนข้างที่ว่าไม่ไม่ค่อยสวยหรอกนะเพิ่นก็เลยบ่ขายใช่นะ ประมาณว่าของของคุณภาพมันต่ำ ของที่ว่ามันบ่ได้ คุณภาพเต็มร้อยเพิ่นก็เลยเอาไว้แต่ว่าเด็กคนนั้นคือมาขอเราก็เลยเอาตัวนั้นครับให้เด็กคนนั้นไป ถามว่าเด็กบ่น่าจะไม่เด็กครับเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นกะ สิบกว่าปีแล้วครับ ก็เอาตัวนั้นครับไปให้เด็กหน่อย เด็กหน่อยเพิ่นก็เลย จูงมือของพี่แดงครับ ไป ไปบ่องตกปลาไปบ่องตกปลา บัดพอเด็กหน่อยครับไปหอดบ่องบ่องสาเนาะบ่องห้วยนะครับตกปลา ตกปลาได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ได้ปลาตัวใหญ่มากครับ ปลานั่นก็คิดว่าผมก็ถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่แดงน่าจะเรียกว่าปลากระโห้อย่างสักอย่างครับปลากระปลากระโห้เนี่ยครับถ้าจำบ่ผิด ตัวบักใหญ่ครับดึงเบ็ดขึ้นมา พี่แดงครับเราเป็นคนจับ เด็กผู้ชายครับเป็นคนจับจับคันเบ็ดแล้วก็พี่แดงครับเป็นคนจับปลาอุ้มมาปลาเลยพี่แดงอุ้มมาปลาเลย เด็กน้อยดีใจครับได้ทั้งปลาได้ทั้งคันเบ็ดเก่งแห้งเด็กน้อยคนนั้นครับ ร้องไห้ครับดีใจอย่างมากเลยบัดพ่อ จับได้ปลาแล้วเด็กน้อยคนนั้นก็อุ้มปลาครับอุ้มปลาแล้วก็ปลดพวกไอ้ตะขอเนาะแล้วก็เอาไปทิ้งอยู่หลังรถ ไปทิ้งอยู่หลังรถครับแป๊บเดียวครับหลังรถคันนั้นคือมันร้อง มันฮ้องปีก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 ประมาณนั้นครับประมาณว่า ปลาตัวนั้นมันหนักใช่ไหมรถมันก็เลยฮ้องครับ พี่แดงแล้วก็ตกใจเนาะแล้วก็แล่นได้เบิ่งครับ ก็เห็นปลาครับปลามันดิ้นแป้วแป้วอยู่แป้วอยู่หลังรถใช่ไหมครับรถกระบะเก่าๆได้ แล้วก็ฝันฝัน หลังจากที่นั้นเราเราบอกว่าหลังจากที่ว่าปลามันดิ้นแป้วแป้วแป้วรถมันก็ฮ้องเนาะแล้วก็หันมาหาเด็กน้อยครับหันมาหาเด็กคนนั้นก็คือเด็กคนนั้นหาไม่เจอ หายครับเด็กคนนั้นหาไม่เจอ หาไม่เจอแล้วเจอแต่ปลาดิ้นแดวแดวแดวกับรถคันนั้น เราจำได้แค่นี้ครับแล้วใครตกใจนะตกใจจนถือว่าหาเด็กน้อยบ่เจอ แต่ว่าจำได้แม่นมากครับว่าเด็กเด็กผู้ชายคนนั้นอายุกี่ปีเพราะว่าเด็กผู้ชายคนนั้นบอกกับพี่แดงไว้ ว่าเจ้าของจากปีแล้วก็ทะเบียนรถคันนั้นครับทะเบียนรถคันนั้นคือจำได้แม่นมากเลย เด็กผู้ชายคนนั้นครับอายุสิบห้าปี ซึ่งมันตรงกันกับเลขหนึ่งห้าของพี่แดงเราบอกตั้งแต่พูนพูนครับ มันอาจจะออกตามอีกงวดก็ได้ครับ เพราะว่าเลขของเราเนาะเจ็ดแปดสองมันยังออกตามหลังงวดนี้หนึ่งห้าอาจจะออกตามหลังก็ได้ ทะเบียนรถครับที่ว่าพี่แดงเราเห็นในความฝันครับที่ว่าปลามันโดดแดวแดวแล้วก็รถมันฮ้อง คือสี่เก้าสามศูนย์ สี่เก้าสามศูนย์ครับคือทะเบียนรถ เอาไงครับก็คือ เลขล่างอาจจะมาหนึ่งห้าก็ได้ แล้วก็เลขบนอาจจะเป็นสี่เก้าสามศูนย์หรือเก้าสามศูนย์ สี่สามศูนย์ก็ได้นะครับเนาะมีแค่นี้ครับนี่คือความฝันของเรา แต่ในความฝันคือเราบอกว่า เราเอาเบ็ดไปส่งเขาแล้วก็มีเด็กผู้ชายอายุสิบห้าปีมาขอคันเบ็ด ก็เอาคันเบ็ดอีกคันหนึ่งครับเอาหายไป เด็กผู้น้อยผู้ชายคนนั้นกับกระจูงมือครับพี่แดงไปตกปลาตกสักครู่ครับได้ปลากระโห้ตัวบักน้อยหนึ่ง แล้วก็กอดคามือเลย เด็กน้อยคนนั้นครับก็เอา เอาอย่างตะขอออกจากปากปลาแล้วก็โยนปลาไว้ท้ายรถ พอไปโยนไว้ท้ายรถเสร็จสักครู่ครับรถคันนั้นมันร้องปลามันดิ่นนะมันก็เลยรถก็เลยฮ้องครับรถฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลย สักครู่ครับเด็กคนนั้นหายไปก็เหลือแค่ปลากับรถ หนึ่งห้าหายไปเหลือแค่รถกับปลา ทะเบียนรถครับสี่เก้าสามศูนย์นี่คือทะเบียนรถคันนั้น แต่ว่าเด็กน้อยคนนั้นอายุสิบห้าปี แต่ถ้าถามว่าตีเลขเป็นตัวไหนคือพี่แดงแกไม่ได้ตีเลขนะครับเพราะว่าเราเห็นตัวเลขเนาะเด็กน้อยผู้ชายกับสิบห้าปีทะเบียนรถก็สี่เก้าสามศูนย์แล้วคิดว่า แต่ว่าถ้ามันบอกมาตัวใดก็ตัวหนึ่งครับว่าตัวเลข อย่าลืมนะครับ พี่แดงแกบอกว่าถ้างวดนี้ไม่เข้างวดหน้าแกก็จะตามนะครับตามจนกว่ามันจะออกนี่คือการซื้อเลขของ เจ๊โอของพี่แดง แต่เราไม่น่ามั้งครับผมก็ดีใจกับเราครับได้เงินครึ่งล้านเนาะบอกไปมากับซันนะ ฝันเกี่ยวกับปลาเหมือนกับพ่อสาธิตแล้ววันนี้อาจจะได้โชคบ้างวันนี้หรือถ้าใครตีเลขปริศนาก็ลองตีดูครับผม หนึ่งกันยายนหกกับคอยทุนครับโชคดีวันหมานขอบคุณหลายสวัสดีครับ